อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยไหม โอ้โห กินอร่อยเลย อร่อยไหมครับ นานๆทีได้กินนะเนี่ย นานๆทีได้กินมัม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 ชอบชอบ ชอบ ชอบ ชอบไหม ชอบไหม ให้เคี้ยวได้เล่น มัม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  เป็นไง เองครับ เองครับ เป็นไง อาหารใหม่ๆ ของใหม่ ในรอบ 3 เดือนนะครับ พี่น้อง อันนี้นะครับ ไม่ค่อยจะได้ซื้อให้เขากินนะครับ ปกติก็จะป้อนลูกป้อนให้เขานะครับ แล้วก็ จะมีเม็ด อัวนะครับ เม็ดอัว เม็ดอัวก็คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เม็ดอัวนะครับ อันนี้นกหงหยกกินได้ แล้วก็นกริงเน็ตกินได้นะครับ แล้วก็อันนี้เม็ดทานตะวันนี่ก็ริงเน็ตก็กินได้นะครับ ซันคอนัวก็กินได้นะครับ แต่ ที่ผมซื้อมาวันนี้ก็คือแบบว่า เขาเลิกกินลูกป้อนแล้วพี่น้อง เลิกกินลูกป้อนได้ประมาณเกือบ2อาทิตย์แล้ว เขาเลิกกินขาดเลยนะ ลูกป้อนเขาไม่กินแล้วอาหารป้อนอ่ะ เลยทีนี้ก็เลยแบบว่า รู้สึกว่าเขาโตแล้ว เราก็อยากจะ ให้อะไรที่เป็นประโยชน์กับเขาอีกนะ ก็คือเม็ดทานตะวันนะพี่น้อง ชอบ มันเป็นอะไรที่เขาก็กินได้อยู่นะ เม็ดทานตะวัน แล้วก็ผักก็ มีก็ให้เขานะครับ อันนี้ก็ให้เขาได้แคะเล่นนะฮะ เนี่ย เม็ดทานตะวันก็ชอบมากเลย ดูวิธีกิน ดูก็กิน อร่อย อร่อยเลย ให้เขาแคะในตัวด้วย เขาแคะเป็นนะพี่น้อง เขาบอกว่านกริงเน็ตนี่ เขากินอาหาร 1/3 ของอาหารนะครับ 1/3 ก็คือ สมมุติว่า เมล็ดทานตะวัน 1 เม็ด เขาจะกิน 1 ใน 3 ของเม็ดทานตะวันนะพี่น้อง เขาไม่ได้กินทั้งเม็ดนะ เป็นนกที่ค่อนข้างที่แบบว่า สิ้นเปลืองอาหารนะพี่น้อง สิ้นเปลืองอาหารมาก อาหารคือที่แคะมาคือ 1/3 เท่านั้น เหมือนข้าวโพดเช่นกัน แคะ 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 กินไส้ในของมันนะ นี่ อร่อยไหม อร่อย กินใหญ่เลย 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 ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจพี่น้อง นานๆทีได้กิน ในรอบ 3 เดือน นี่ก็ จะ4เดือนละ จะเข้า4เดือนละ ชอบ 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 อร่อยเลยอร่อยเลย นั่นน่ะสังเกตได้ว่าเขากินเมล็ดข้างในเขานะเขาแคะเป็นนะเขาแคะเป็นแล้วก็กินข้างในแต่เขากินไม่หมดนะ เขากัดแล้วก็ทิ้งนะ ยังเหลืออยู่อ่ะ ก็ดีกว่าเขาไม่ได้กินเนาะนั่นเห็นนะเขากัด นี่ ชอบ ให้เขากัดเขากัดเขากัด ดูเขา อร่อย ดูเขากัดเขาจะใช้ลิ้นเขี่ยเมล็ดออกแล้วก็ใช้ ก็มันเป็นธรรมชาติของนกเนาะ ไม่รู้เขากินอะไรของมันกินละกินเข้าไปละ ได้กินละ อะไรครับอะไรครับ กินให้อิ่มๆนะลูก